วันนี้เราจะมาดูสภาพอากาศกันนะคะ ไปดูกันเลย อากาศเย็นสบาย
ตอนนี้นะคะ ฟ้าก็กำลังครึ้มๆนะคะ
เหมือนกับฝนจะตกเลยอ่ะ
เพราะว่าลมร้อน ลมฤดูร้อนจากประเทศจีนพัดเข้ามาถึงภาคเหนือของเราแล้วค่ะ
โอ้เย็น ต้องปล่อยพลังลมอีก โอ้เย็นสบาย
ตอนนี้นะคะ ลมก็มาแล้วนะคะ เย็นมากเลย น้ำในบ่อก็เริ่มแห้งแล้วค่ะ อีกไม่นานฝนก็จะตก น้ำก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็จะเข้าไปดูข้างในกันค่ะ นี่นะคะ ตรงนั้นคือน้ำเต้านะคะ เห็นไหม ตรงนี้นะคะ คือน้ำเต้านะคะ ไปต่อกันเลย
นี่ลมเย็นสบายนะคะ แต่ตอนกลางคืนหนาวมากเลยค่ะ ตอนเช้านะคะ ร้อนร้อน ตอนกลางคืนเราไม่กล้าอาบน้ำนะครับ มันร้อนมากครับ
เอ้ย มันร้อนหรือมันหนาวอะ
มัน
<laughs> มันหนาวค่ะ ตอนนี้นะคะ
แต่ตอนนี้ก็เริ่มจะใกล้หนาวขึ้นมาแล้วนะคะ
ก็สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกด กด กด
แชร์ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บาย